สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ง้อขอกลับมา ชิงร้อย ตุ๊กกี้เผยความรู้สึกถึง ‘เสี่ยตา’ ตุ๊กกี้เคลียร์ทุกข่าวลือถูกเวิร์กพอยต์พักงาน หมดยุค โผล่ร่วมงานช่องวันยันยังใช้นามสกุลชิงร้อย ตุ๊กกี้ชิงร้อย เคลียร์ให้สิ้นสงสัยหลังถูกลือกระจาย ถูกเวิร์กพอยต์พักงาน เพราะดอดรับงานนอก บอกไม่ได้พักจากรายการชิงร้อยแต่ไม่ได้ทำแล้ว โบย ‘เสี่ยตาอยากให้โอกาสน้องใหม่ เปิดใจยังเป็นพนักงานเวิร์กพอยต์มีสัญญาอีก สิบถึงยี่สิบ ปี ต่อให้หนึ่งปีทำงานหนึ่งวัน ก็ได้ตังค์เท่าเดิม ไม่มายข่าวขาลง เครียดข่าวปลอม มั่วเยอะ ย้ำตนยังเป็นคนมีความรู้สึก ถูกจับตามองมาสักพักใหญ่ กรณีที่มีข่าวลือหลุดแล้วหลุดอีกว่า ตุ๊กกี้ชิงร้อยสุดารัตน์บุตรพรหมถูกปลดจากรายการชิงร้อย บางกระแสก็ว่าเจ้าตัวถูกพักงาน เหตุโดดรับจ็อบงานนอกเกินไป รวมไปถึงปัญหาอีลุงตุงนางกับรุ่นพี่แก๊งสามช่า ล่าสุดสาวตุ๊กกี้ก็มาเปิดใจเคลียร์ดราม่าระหว่างมาเป็นพิธีกรครั้งแรกที่สปป.ลาว เปิดผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดแบรนด์มานา ยอมรับว่าตนไม่ได้ทำแล้ว โบย ‘เสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล อยากให้โอกาสน้องๆบ้าง พร้อมถึงเผยบทบาทพิธีกรที่เคยดูถูกตัวเองจนไม่กล้าทำ โต้หายหน้าจากรายการชิงร้อยบอกไม่ได้ทำแล้ว ‘เสี่ยตาอยากให้โอกาสปั้นน้องใหม่ๆแต่ตนยังเป็นพนักงานบริษัท ต่อให้หนึ่งปีทำงานหนึ่งวันก็ได้ตังค์เท่าเดิม ส่วนรายการชิงร้อยไม่ได้หายไปนานค่ะ แต่คือไม่ได้ทำเลย เพราะคุณปัญญามาคุยกับตุ๊กกี้ว่าอยากให้โอกาสน้องใหม่มามีบทบาทในรายการ จริงๆแล้วแก๊งสามชาติมีสามคน ตุ๊กกี้เป็นหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสดีๆมาร่วมแจมในชิงร้อย พอวันหนึ่งบริษัทเรายิ่งใหญ่มากก็จะมีคนมีชื่อเสียง หรือน้องใหม่ที่ดังมาจาก YouTube หรือดังมาจากสิ่งต่างๆ คุณปัญญาก็ให้โอกาสคนก็เลยมานั่งคุยกัน เราคุยกันก่อนแล้วว่าตุ๊กกี้จะโอเคไหม ซึ่งตุ๊กกี้ก็มองถึงตัวเองวันที่เราได้รับโอกาสก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปไหนนะ เราก็ยังทำงานกันอยู่ แต่หยุดแค่รายการนี้รายการเดียว คือตุ๊กกี้ไม่ได้รับตังค์เป็นรายการ ตุ๊กกี้เป็นพนักงานของบริษัท เพราะฉะนั้น หนึ่งปีทำงานหนึ่งวันเราก็ได้ตังค์เท่าเดิม เราก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องตังค์ ก็อย่างที่บอกว่า Workpoint มีช่องของตัวเอง ก็เลยมีรายการที่ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วก็กินน้ำบ่อหน้า ส่วนบ่อนี้ก็ให้น้องๆที่มีโอกาสที่มีฝีมือมาทดลอง ไม่น้อยค่ะ ตุ๊กกี้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ตูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ